สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้แม่นุ้ยจะพาไปดูการทำสุดยอดของฝากเมืองจันทบุรีก็คือทุเรียนทอด
นั่นก็
ตามมาได้เลยค่ะ
วัน
นี้ต้องขอขอบคุณพี่ตุ่นนะคะ ที่ได้เปิดโอกาสให้เราเข้ามาถ่ายทำค่ะ
ทุเรียน
ที่เราจะนำมาทอดได้นั้นต้องผ่านการคัดสุกห่ามค่ะ
และต้องเป็น
เป็นหมอนทองเท่านั้นทองแป้งจะเยอะกว่าทุเรียนชนิดอื่นเหมาะสำหรับการทอดเป็นอย่างยิ่งเลยจ้า
หมอน
ก่อนจะนำมาทอดก็ต้องแกะเม็ดออกก่อนให้เหลือแต่เนื้อเท่านั้นนะคะแล้วนำเข้าเครื่องสไลด์ให้บาง
แล้ว
ที่นี่จะไม่ปรุงแต่งหรือเติมสีใดๆทั้งสิ้น หอมหวานมันแบบธรรมชาติเลยจ้าจากที่เตรียมหั่นสไลด์เสร็จแล้ว
หลัง
เราก็ไปเตรียมน้ำมันตั้งกระทะให้ร้อนเลยจ้านำลงไปทอดกันสดๆแบบนี้เลยค่ะ
นำ
เราจะนำลงไปทอดประมาณ 5-10 นาทีค่ะระหว่างที่ทอดนะคะ
ใน
เราจะใช้ตะแกรงคนไปเรื่อยๆนะคะ เพื่อให้ความสุกมันสม่ำเสมอกันค่ะ ดูให้เหลืองกรอบพอดีแล้วก็นำขึ้นมาสะเด็ดน้ำมันก่อน
ดู
แล้วค่อยเทลงบนกระดาษซับมันผึ่งไว้ให้หายร้อนแม่นุ้ยจะพาไปลองชิมกันนะคะ
เดี๋ยว
ว่าที่ทอดใหม่ๆสดๆเนี่ยรสชาติมันจะเป็นยังไง ตามไปชิมกันค่ะ
ว้าว
หอมหวานมันฟินเลย หลังจากที่ผึ่งหายร้อนได้ที่แล้วนะคะจะนำเข้าบรรจุถุงส่งตามร้านของฝากต่างๆเลยค่ะถุงนี้ก็ประมาณ
ก็ เต็ม
5 กิโลจ้าสำหรับ
ส
FC ท่านใดที่สนใจ สามารถสั่งซื้อเข้ามาได้โทรตามที่แม่นุ้ยลงไว้หรือว่าจะแอดไลน์เข้ามาก็ได้เลยจ้า
เบอร์
รับประกันความสดใหม่ย้ำว่าทางร้านไม่ได้ปรุงแต่งใดๆทั้งสิ้นนะคะ